ฟูกุโอกะเป็นอีกชื่อของจังหวัดในญี่ปุ่นที่คนไทยคุ้นหู ในฐานะหนึ่งในจุดหมายปลายทางของคนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่น จังหวัดฟูกุโอกะตั้งอยู่บนเกาะคิวชู เป็นต้นกำเนิดของร้านราเมงชื่อดังระดับโลก อย่างร้านอิจิรันราเมง และราเมงอิปปุโดะ นอกจากจะเป็นเมืองหลวงของเชนร้านราเมงแล้ว ก็ยังเป็นบ้านเกิดของระบบส้วมอัตโนมัติที่แทบทุกบ้านในญี่ปุ่นใช้ คือแบรนด์โตโต้ จากเมืองหลวงร้านราเมง ไปจนถึงบ้านเกิดของส้วมอัตโนมัติ จังหวัดฟูกุโอกะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ในคลิปนี้ A Cozy TV จะมาเล่าให้ฟังครับ จังหวัดฟูกุโอกะเป็นเมืองศูนย์กลางอุตสาหกรรมที่สำคัญของเกาะคิวชู ซึ่งอยู่ในภูมิภาคทางตอนใต้ของญี่ปุ่น ทั้งจังหวัดมีขนาดพื้นที่ประมาณ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร เทียบเท่ากับขนาดพื้นที่ของจังหวัดตรังในประเทศไทย มีประชากรประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่น คน เกือบเท่าประชากรของกรุงเทพมหานคร จังหวัดฟูกุโอกะมีประวัติศาสตร์ยาวนาน ด้วยสถานที่ตั้งของเกาะคิวชูที่อยู่ใกล้กับคาบสมุทรเกาหลี และจีนแผ่นดินใหญ่ ทำให้ในสมัยโบราณ พื้นที่นี้เป็นเมืองหน้าด่านค้าขายกับชาวจีนและเกาหลี โดยมีศูนย์กลางของการค้าขายที่ฮากาตะ ที่เป็นเมืองท่าเก่าแก่ ซึ่งปัจจุบันฮากาตะก็ได้ถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของเมืองฟูกุโอกะ เหลือไว้เพียงชื่อสถานีรถไฟฮากาตะ ซึ่งปัจจุบันเป็นหัดสถานีรถไฟหลักประจำจังหวัดฟูกุโอกะ นอกจากจังหวัดฟูกุโอกะจะเป็นที่ตั้งของเมืองท่าโบราณอย่างฮากาตะแล้ว ในยุคปฏิวัติเมจิ จังหวัดฟูกุโอกะก็ยังเป็นที่ตั้งของเมืองท่าสำหรับค้าขายกับชาวตะวันตกอย่างเมืองท่าโมจิ เมืองท่าโมจิเป็นหนึ่งในเมืองศูนย์กลางการค้ากับชาวตะวันตกของญี่ปุ่น ถึงขนาดที่บ้านเรือนหรืออาคารในสมัยนั้นก็ได้รับอิทธิพลจากชาติตะวันตก ซึ่งข้างๆเมืองโมจิก็มีโรงงานซึ่งเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมหนักประจำภูมิภาค คืออุตสาหกรรมโลหะและถ่านหิน ปัจจุบันเมืองท่าโมจิก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองคิตะคิวชู และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งของจังหวัดฟูกุโอกะ โดยมีกิมมิคสถานที่ท่องเที่ยวคือ ตึกอาคารสไตล์ตะวันตกแนวเรโทร ที่ได้รับการอนุรักษ์จากรัฐบาลท้องถิ่นมาจนถึงทุกวันนี้ จังหวัดฟูกุโอกะยังถือเป็นหนึ่งในเมืองที่มีเอกลักษณ์ทางด้านอาหาร โดยเฉพาะการเป็นเมืองต้นตำรับของทนคัตสึราเมง ซึ่งทนคัตสึราเมงหรือราเมงซุปกระดูกหมู เป็นสูตรราเมงของชาวจังหวัดฟูกุโอกะ ถูกคิดค้นขึ้นมาเมื่อประมาณทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ชาวเมืองได้ลองนำกระดูกหมูไปเคี่ยว จนได้เป็นน้ำซุปที่มีความเข้มข้น เมื่อลองทานกับเส้นราเมงแล้ว ก็จะกลายเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง เหมาะสำหรับคนที่ทำงานหนักในสมัยนั้น ซุปสูตรนี้ก็ได้ถูกต่อยอดจนกลายเป็นธุรกิจเชนร้านราเมงที่คนรู้จัก อิจิรันราเมง ต้นกำเนิดร้านราเมงที่มีคนรู้สูตรลับแค่ สี่ คน ร้านนี้เริ่มเปิดบริการตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยหกสิบ โดยมีสาขาแรกที่เมืองฟูกุโอกะ โดยอิจิรันราเมงเป็นผู้บุกเบิกคอนเซปต์ของร้าน ให้การสั่งอาหารเป็นเหมือนการทำข้อสอบ มีการออกแบบโต๊ะเคาน์เตอร์ภายในร้าน แบ่งเป็นช่องคูหาเล็กๆ ให้ลูกค้าได้ใช้สมาธิในการลิ้มรสราเมงได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ถูกคนรอบข้างรบกวน นอกจากนี้การออกแบบร้านให้เป็นเหมือนร้านราเมงข้อสอบ ก็มีส่วนช่วยให้ร้านมีจำนวนลูกค้าหมุนเวียนเข้าออกมากขึ้นและเร็วขึ้น ซึ่งร้านอิจิรันราเมงในฟูกุโอกะ ก็เป็นเหมือนสาขาต้นตำรับที่หลายคนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นต้องอยากไปทานให้ถึงที่ ราเมงอิปปุโดะ อีกหนึ่งร้านราเมงแชมเปี้ยนดัง ก่อตั้งในปี พันเก้าร้อยแปดสิบห้า หลังอิจิรันราเมง ยี่สิบห้า ปี มีผู้ก่อตั้งคือคุณคาวาฮาระชิเงมิ เขาได้ตั้งใจเข้ามาแก้ pain point ของร้านราเมงทนคัตสึในสมัยนั้น ที่ร้านส่วนใหญ่จะมีกลิ่นเครื่องปรุงและกลิ่นเคี่ยวกระดูกหมูที่แรง แถมหน้าร้านก็ดูไม่สะอาด ซึ่งราเมงอิปปุโดะก็เป็นร้านราเมงที่ถูกปรับภาพลักษณ์ให้มีความทันสมัย ดูสะอาดตา น่าทานเป็นร้านแรก ๆ ในขณะที่รสชาติของราเมงก็ยังมีความอร่อยและประณีตเหมือนเดิม จึงทำให้ในเวลาต่อมา ร้านราเมงอิปปุโดะก็ได้รับความนิยมอย่างมากไม่แพ้ร้านคู่แข่งอย่างอิจิรันราเมง ต่อมาร้านราเมงอิปปุโดะก็ได้ขยายสาขาออกไปอีกหลายเมือง รวมถึงนอกประเทศญี่ปุ่น จนปัจจุบัน ราเมงอิปปุโดะมีสาขามากกว่า สองร้อยยี่สิบ สาขาทั่วโลก และมี ยี่สิบเอ็ด สาขาในประเทศไทย นอกจากความโดดเด่นในเรื่องแบรนด์ร้านราเมง จังหวัดฟุกุโอกะก็ยังมีแบรนด์ในด้านอุตสาหกรรมหนักที่โดดเด่นด้วย รัฐบาลสมัยเมจิของญี่ปุ่น พัฒนารากฐานให้จังหวัดฟุกุโอกะ เป็นศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมของภูมิภาคคิวชู มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของจังหวัดฟุกุโอกะให้มีความทันสมัย ทั้งถนนหนทาง ระบบสาธารณูปโภค ไปจนถึงเส้นทางรถไฟสำหรับเชื่อมเมืองสำคัญในจังหวัดฟุกุโอกะ อย่างเมืองคิตะคิวชู เมืองคุรุเมะ หรือเมืองดาไซฟุ และยังเชื่อมเมืองต่างๆ ของจังหวัดฟุกุโอกะไปยังภูมิภาคอื่นๆ ของประเทศ ด้วยพื้นฐานด้านอุตสาหกรรมที่แข็งแรง แถมยังมีโครงสร้างพื้นฐานหรือระบบคมนาคมที่ดี ทำให้มีนักธุรกิจท้องถิ่นหลายราย ได้เข้ามาต่อยอดผลิตภัณฑ์ สร้างนวัตกรรม และพัฒนาเป็นแบรนด์สินค้าที่ส่งออกไปให้คนทั่วญี่ปุ่นและทั่วโลกได้ด้วย แบรนด์สุขภัณฑ์โตโต้ โตโต้ก่อตั้งในปี พันเก้าร้อยสิบเจ็ด ที่เมืองคิตะคิวชู โดยคุณคาซูชิกะโอกุระ โดยเริ่มจากการอยากสร้างสุขภัณฑ์แบรนด์ญี่ปุ่นคุณภาพดี ให้ชาวญี่ปุ่นได้ใช้ ซึ่งต่อมาโตโต้ก็ได้กลายเป็นผู้ปฏิวัติอุตสาหกรรมส้วมโลก คิดระบบอัตโนมัติที่มีปุ่มให้เรากด ชำระ เป่าดรายทำให้เวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นจะเจอส้วมอัตโนมัติแบรนด์นี้อยู่เสมอ เมื่อเราเข้าไปใช้บริการห้องน้ำ ปัจจุบันถ้าให้เปรียบเทียบโถส้วมอัจฉริยะทั่วโลก หนึ่งร้อย โถ จะเป็นของแบรนด์โตโต้ไปแล้วมากกว่า หกสิบ โถ คือโตโต้ครอง Market Share ในตลาดนี้อยู่ประมาณ หกสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แบรนด์ยางบริสโตน ยางแบรนด์นี้ก่อตั้งในปี พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่เมืองคุรุเมะ โดยคุณโชจิโร่ อิชิบาชิ โดยไอเดียยางรถยนต์ของเขามีจุดเริ่มต้นจากธุรกิจครอบครัว จากการผลิตรองเท้าทาบิ ซึ่งเป็นรองเท้าผ้าใบยางสำหรับทำการเกษตรและก่อสร้าง จากไอเดียรองเท้าผ้าใบยางก็ได้ต่อยอดธุรกิจไปเป็นผู้ผลิตยางรถยนต์ และรถจักรยานยนต์รายใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับต้นๆของโลก ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของจังหวัดฟูกูโอกะ จุดหมายปลายทางยอดนิยมของคนไทยในภูมิภาคคิวชู ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแบรนด์นวัตกรรมส้วมโลกอย่างโตโต้ และเป็นต้นตำรับของทนคัตสึราเมงสองเจ้าดัง อิจิรันราเมง และราเมงอิปุโดะ ทำให้ฟูกุโอกะเป็นอีกจังหวัดในญี่ปุ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมี branding ที่มีเสน่ห์ และเป็นจุดกำเนิดแบรนด์ดังระดับโลกมากมาย
สวัสดีค่ะ สาขาการจัดการการค้า มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โครงการความร่วมมือฝึกงานที่ญี่ปุ่น สนับสนุนโดยรัฐบาลญี่ปุ่น ไม่ต้องจ่ายถึงหลักแสนก็สามารถเรียนจบเมืองนอกได้ค่ะ มีทุนพร้อมงานรองรับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ